เดี๋ยวเราจะสับสนกันไปหมดซะเปล่าๆนะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการที่ว่ามามันเริ่มต้นด้วยการกระทันไม่ใช่เริ่มต้นด้วยการฟัน ถ้าคือเริ่มต้นด้วยการฟัน นะครับ เริ่มต้นด้วยการอะไรครับดุล ถ้าคุณใช้ดุลกับการฟันไม่เข้าครับ มันจะไม่เข้ามันจะไปตกที่อะไรครับหลุมอะไรครับแอคหลุมไหน แอคหลุมไหนครับ แอคหลุมไหนครับ แอคหลุมไหนแอคหลุมของใครครับ อะไรยังไงงงง <laughs> แอคหลุมของ ใครเอ่ย จองแบซองนี่ไม่ลงเห็นไหม หลุดนะหลุดนะหลุดนะ หลุดนะไม่ลงหลุดนะแอคหลุดนะ อีกทีหนึ่งหลุดไหม ไม่ลงเห็นไหมครับก็แสดงว่าเป็นแอคหลุมนะครับไม่ลงนะเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วนี่เอาตามสไตล์ TDM เลยนะครับเอาตามสไตล์คอรสอน เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วอะไรเกิดขึ้นครับ กระบวนการตรงนี้ผมบอกแล้วว่ามันคือ แจ่วฮ้อนคอรสอ คอรสอแจ่วฮ้อนได้ประเสียนและก็ประแสครับ ได้ประเสียนและก็ประแสเห็นไหมว่า คนถามไม่รู้ตอนนี้อยู่หรือเปล่านะครับเพราะอาจจะออกไปแล้วก็ได้นึกออกไหม คนถามนะออกไปแล้วก็ได้ นึกออกไหมครับ คือผมพยายามจะเน้นย้ำว่าไอกระบวนการตรงนี้มันเกิดขึ้นอะไรหลายภาษามากถ้าจะเป็นภาษาเป็นการหลายขีดหลายเขียนมากถ้าจะเป็นการเขียนถ้าเป็นภาเสียนมันคือกระบวนการของ อนุภา ที่เป็น movement ครับเหมือนกับแมงกะพรุน แมงกะเพียน นะครับ แมงกะเพียน หรือแม่เหลโลก็ได้แม่เหล นี่ครับแม่เหลมีแกนแม่เหลมีแกนแมกนีโตนะครับ นะครับภาคอพอคาลิปนะครับ เนี่ย ที่เห็นเป็นเส้นใยเนี่ย แม่เหลก็คืออันนั้นคือแทนค่าแต่โดยจริงๆแล้วต้องไม่เห็นนะครับเพราะว่ามันผ่านจีนะครับ การเห็นอะไรตรงนี้ต้องผ่านจีเท่านั้นนะครับอุ้ย รู้จักจีไหมนึกออกไหมฮะ ต้องเป็นการจักกะจีจักกะจี เนี่ยครับเปรียบเทียบกัน ประมาณนี้ฮะนะยกตัวอย่างเปรียบเทียบไปเห็นภาพชัดนะครับแล้วก็มีเสียงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะรู้นะครับก็คือตอนที่เราเนี่ยไปทำเอานะครับเป็นพิธีธรรมที่อยู่ในสนามฟาร์มคอรสอนที่ทุกคนได้เห็นไปเพราะฉะนั้นเวลาผมนำเสนอเนี่ยผมก็จะนำเสนอภาคของกระบวนการของการดุลและการอะไรครับฟัน แต่อย่าละเลยที่จะมีการพิธีกระทัน เห็นไหมครับเราก็จะไปประมาณจริงๆแล้วผมอยากเลิกแล้วเพราะว่ามันไม่มีอะไรเกินวันนี้ถ้าเกิดว่าเกินวันนี้ก็เพี้ยนล้วนมนกันแล้วนะครับ20นาทีจริงๆเราต้องการ20นาทีเอาล่ะ ตั้งคำถามกันว่าอยากรู้อะไรที่เกี่ยวกับคอรสอนต่อมาดูกัน20 19 18 17 16 15 14 13 12 11 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30ก็อยากจะเล่านะแต่ว่าเกรงใจคนที่เขาเรียนมาว่ะ อยากเล่าให้ฟังนะ โอเค อ๋อส่วนมากนี่เป็นน้องใหม่กันเลยนี่หว่าไม่มีภาษาคอรสอนให้เห็นเลย ส่วนมากเป็น เด็กใหม่หมดเลยนี่หว่าวันนี้งั้นพอดีกว่าไม่ต้อง40นาทีแล้วกันแค่นี้แล้วกัน ฝากไว้คือความรู้สึกร่วมกันฝากไว้เราไม่เข้าใจกันฝากไว้เราไม่ต้องปฏิบัติทั้งทางตรงและทางอ้อมโลกนี้จะได้ใช้ด้วยคอรสอนโอเคพอละ ไม่จำเป็นต้อง40นาทีโอเคพอก็พอ